วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมพาท่านสมาชิกออกมานอกสถานที่ครับ วันนี้รายการเก็บข่าวมาคุยหยิบข่าวเผ็ด เก็บข่าวร้อนจ้องข่าวใหญ่ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ใกล้ถึงวันสำคัญทางศาสนา วันวิสาขบูชา ประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพาน พุทธตำนานบอกเอาไว้ มีชีวิตเกี่ยวข้องกับต้นไม้ทั้งสิ้นครับ แล้วที่สุดแล้วนะครับ ประเทศไทยของเราก็เลือกเอาวันวิสาขบูชา เป็นวันต้นไม้แห่งชาติ วันนี้ใกล้จะวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งมิถุนายน และก็เป็นวันจันทร์ ผมเลยพาท่านออกมาที่นี่ครับ ที่นี่เป็นบ้านพักของผู้ชายคนหนึ่ง เป็นอู่ซ่อมรถของผู้ชายคนหนึ่ง ที่รู้จักกันในนามว่าชื่อว่าช่างแอ้ดครับ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดของจังหวัดอุดรธานี เราเดินทางมาที่นี่เพื่อพบกับคุณบุญจันทร์จำปาทองในวัย ห้าสิบห้า ปี หรือช่างแอ้ดครับ ตามผมมาฮะ
ก็ ก็ ก็กันตั้งเดือนจบก็จะ รายการครับ สวัสดีครับ
คนดังของผมในใจของผมช่างแอ้ด
ครับ
นะครับ บุญจันทร์
จำปาทองครับ
จำปาทอง อายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว
ครับห้าสิบห้าปีเกิดศูนย์สาม
ผมเกริ่นนำท่านผู้ฟังท่านสมาชิกที่อยู่ทางบ้านบอกว่าช่างแอ้ดหรือคุณบุญจันทร์เนี่ย เป็นคนน่าจะเป็นคนที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดของจังหวัดอุดรธานี ปลูกต้นไม้ด้วยความรัก มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ประมาณ แรกๆที่ปลูกมากที่สุดคือวัดถ้ำเต่า สมัยนั้นวัดถ้ำเต่ากำลัง กำลังจะเริ่มปลูกป่า
ครับวัดถ้ำเต่าอำเภอหนองวัวซอ
หนองวัวซอวัดป่าสถาถวายนะครับ
หนองวัวซอครับ แล้ว ตั้งแต่ปีนั้นประมาณปีสามหกนะ สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ประมาณ ครับประมาณ
เป็นจุดเริ่มแรกของการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะ
ครับ
ของของช่างแอ้ด
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงปีห้าแปดเนี่ยมัน ยี่สิบสอง ปี
ครับ
แล้วช่างแอ้ดปลูกมาทุกปีไหม
ก็บางปีก็ไม่ปลูกก็ปลูกทุกปีแต่ไม่มาก
ครับ
มากบ้างน้อยบ้างตามจังหวะโอกาสที่ที่มี
เฉลี่ยปีหนึ่งสักกี่ต้น
ประมาณ หมื่นบวกลบ
หมื่นบวกลบ
บวกลบ
มาที่นี่แค่เกริ่นเกริ่นให้ฟังนะแสดงว่าผมคิดไม่ผิดละ สำหรับการปลูกต้นไม้ปีหนึ่งประมาณสัก หนึ่งหมื่น ต้นบวกลบ ปลูกติดต่อกันมา ยี่สิบสอง ปี ปีไหนป่วยก็คงจะปลูกน้อยไม่สบายปลูกน้อยแต่ก็ปลูกกันอยู่นะครับ
ปลูกน้อย อ่าครับ
ปีไหนแข็งแรงก็ปลูกเป็นชดเชยกับปีที่เราป่วยไปซะ
ครับ
มาถึงที่นี่เมื่อมีคำว่าช่างแอ้ดหรือ แอดเซอร์วิส
ครับ
เราจะเข้าไปดูหน่อยซิว่าอู่จริงหรือเปล่า ทำไม ช่างฟิตคนหนึ่งนอกจากจะซ่อมรถแล้วเนี่ย กำลังจะช่วยกันซ่อมธรรมชาติที่กำลังถูกทำลายอยู่ ไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ คือข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นบ้านที่พักอาศัยจะเป็นบ้านไม้แบบบ้านไม้ไทยๆเราธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นอู่ซ่อมรถจะเป็นโถงเป็นเหมือนโกดังนะครับระดับปานกลางเครื่องไม้เครื่องมือก็กระจัดกระจายอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อู่นี้ช่างแอด สร้างมาตั้งมานานหรือยังครับอู่เนี้ยเฉพาะอู่นี้
อู่นี้ทำโครงหลังคาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ ไปซื้อโครงหลังคาเก่าเหล็กเก่าเข้ามาทำ
อืม
ครับเป็นโลละโลละสิบห้าบาทเหล็กครับ
อ่ะ แต่ก่อนก็สร้างปี สี่แปด ก็ครบ สิบ ปีก็เป็นอู่แสดงว่าก่อนหน้านี้
สิบปีครับ
ความประวัติความเป็นมาของความเป็นช่างฟิตหรือเป็นอู่ service เนี่ยมันก็มีมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ
อืม งั้นเราไปนั่งหาที่นั่งคุยกันคงจะได้คุยกันยาวเหมือนกันครับว่า คนที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดของอุดรธานีคนเนี้ยมีประวัติความเป็นมากันยังไงกันบ้างนะครับ เอานั่งตรงนี้แหละครับพอดีเลย ก็ กลิ่นของความเป็นอู่รถยนต์เราก็จะได้ยินได้กลิ่นของเบนซินอยู่บ้างนะครับเออ
เบนซินกินน้ำมันเครื่อง
เป็นกลิ่นเบนซินกลิ่นน้ำมันเครื่อง
ครับ
แล้วก็จะมีกลิ่นอื่นไหม กลิ่นเหงื่อของช่างฟิต
นี่นะใช่มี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 
ช่าง
มีมีครับ ผมเป็นคน ตำบลนาขามอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
เป็นคนหนองคาย
ครับ
เป็นคนริมฝั่งโขงนะครับเป็นนักสู้จากริมฝั่งโขง
ครับเพิ่งจบป สี่ พ่อบอกไปไปวัดบวช
จบป สี่ ในในสายสายการเรียนปกติ
มาเรียนประถมที่บ้านนอกนะครับ
บ้านนอกอ่ะประถม
อ่าบ้านนอก พ่อมีทางไปรู้รู้จะเอาลูกไปไหนไปไปไว้ที่วัดบ้าน ใกล้ๆหมู่บ้านแล้วก็บวช
บวชเรียน
ใช่ครับ
จบนักธรรมเอก เทียบวุฒิเท่ากับจบม.ต้น
ม อ่ามต้นใช่
แล้วก็ไปเรียนต่อม.ปลาย
ครับเรียนต่อมปลายผมเรียนต่อที่พระข้ามอุดรพิษ
จากวัดที่อยู่ที่ท่าบ่อ
ครับ
มาที่ อุดรพิษละ
อุดรพิษ
อุดรพิษได้อยู่วัดอยู่หรือเปล่าครับ
มาเป็นเด็กวัดนะมาวันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เล่หาบ้านเช่า ก็ไปเจอพรรคพวกที่เล่หาบ้านเช่าด้วยกันก็อยู่ด้วยกัน
อืม
ไปเช่าไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ปั่นสามล้อไปเรื่อยแล้วก็เรียนตอนกลางคืนกลางวันก็ปั่นสามล้อ
อืม อืม
ครับ
สองขาสองขาปั่น
ครับ
หารายได้เพื่อเรียนหนังสือในระดับม.ปลาย
เข้ามาปลายอุดรพิษ
อุดรพิษภาคค่ำ
ภาคค่ำ
พอจบม.ปลายปั๊บ
ครับ
ไปต่อไหน
ต่อเทคนิคอุดรครับ
เทคนิคทำไมไม่เรียนเทคนิคตั้งแต่ปวสละตั้งแต่ปวชละ
คือตอนนั้นผมบวชมาเนี่ย ความคิดในการ ให้แนวการศึกษามีน้อยเราไม่รู้เรื่องข้อมูลทางนี้
อืม จบปวช
ครับ
ปีครึ่งไปไหนต่อ
ก็ปั่นสามล้อ
ปั่นสำล้ออีก
ปั่นสามล้อเพื่อจะเก็บเงิน ตามไปหาเพื่อนที่เขื่อนบางลางจังหวัดยะลาตอนนั้นเขื่อนบางลางกำลังจะสร้าง
หางานทำใหญ่ว่างั้นเถอะ
จะไปหาเพื่อนที่นู่นเพื่อนไปก่อนหน้านี้ละ
อ่า
ปั่นสามล้อทุกวันก็เก็บเงินจะพยายามนั่งรถไฟไปก็เก็บไม่ได้สักที
อืมได้ไปบางลางไหมเกี่ยวกับไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป เพราะ
ปั่นสำล้อยังไงทำไมจึงได้มาเป็นได้เอาความรู้ที่ร่ำเรียนมาในฐานะที่เป็นช่างยนต์เนี่ยมาทำงานมาทำมาหากิน
ตอนนั้นปั่นสามล้ออยู่นะฮะปั่นสามล้อเสร็จ พอดีทางบริษัทยนตรกิจศูนย์ บี เอ็ม นะฮะสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ประกาศรับสมัครช่าง
อืม
ผมก็ปั่นสามล้อเพื่อนมาบอกว่าเขารับสมัครช่างนะที่ยนตรกิจอุดร ผมก็ปั่นสามล้อไปจอดที่ไทยวัดเก่าแต่ก่อนไทยวัดเก่าอยู่บขสใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่
ไปจอดสามล้อที่ไกลๆนั่นแหละก็เดินไปสมัครงานที่
กลายเป็นคนของยนตรกิจละ
ใช่ครับ
เขาก็ส่งเราไปอบรมไปเพิ่มพูนความรู้
ใช่ครับ ครับ
ไปอบรมไหม
ไปฮะ
ไป
ไปอยู่แปดเดือนช่วงแรกไปอยู่ที่รองเมืองซอยห้า
อืม
แล้วไปอยู่ที่ หัวลำโพงสุริวงศ์แล้วก็โรงงานประกอบมินบุรีนะครับ
เขาส่งเราไปอยู่ในอู่ชั้นนำ
ครับ
ระดับประเทศเลยแปดเดือน
ครับ แปดเดือน
แล้วก็แปดเดือนก็เอาความรู้กลับมาที่ยนตรกิจที่อุดรธานี
ที่อุดรครับ
เป็นไง ตำแหน่งอะไรล่ะคราวนี้
ตำแหน่งก็เป็นผู้ช่วยช่าง
ผู้ช่วยช่างเงินเดือน
ครับพันแปดร้อยห้าสิบบาทครับ
ใช่นะ
พันแปดร้อยห้าสิบ
พันแปดร้อยห้าสิบตอนนั้น วุฒิปวชเนี่ย
ปวชครับ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพันแปดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ในวุฒิปวชสมัยก่อนนะ
ครับ
ทำงานอยู่ที่ยนตรกิจ
ยนตรกิจ
จากผู้ช่วยช่างขยับไหม
ขยับมาเป็นช่าง ก็ขึ้นมาเรื่อยจะเป็น supervisor แล้วก็รองผู้การศูนย์
อ่าเป็นไอ พอเรามาอยู่ที่ยนตรกิจ ตอนนั้นปลูกต้นไม้หรือยัง
ก็เริ่มแล้วฮะเริ่มปลูกแต่ไม่เป็นกิจลักษณะ
ปลูกของเราเอง
คือปลูกกรณีที่ กลุ่มชาวบ้านหรือใครก็ได้ปลูกป่าผมก็ไปร่วมแจมด้วยทุก
อืม
ทุกครั้งผมรู้
รู้ว่าจะไป
ไป
เอา จากยนตรกิจขยับไปไหนกันนี้
จากยนตรกิจ แล้วไปไปช่วยบริษัทเวียนมอเตอร์ทำโปโย
อืม
ของเฮียวินิตนะฮะ
ครับ
ทำโปโยช่วงหนึ่งประมาณปีหนึ่งก็ไปอยู่บริษัทเบนซ์ของ
ครับ
เบนซ์อุดรธานีเนี่ยนะฮะ
เบนซ์มณฑล
เบนซ์มณฑลนะครับ
เบนซ์มณฑลอุดร
ครับของเสี่ยหมู
เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าชีวิตของความเป็นช่างอยู่ใน อู่ขนาดใหญ่อยู่ในศูนย์บริการขนาดใหญ่ยังไงก็ช่างอะนะ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนก็อยากมีอู่เป็นของตัวเอง มีความคิดเรื่องความเป็นอู่ของตัวเองไหม
ก็มีฮะมี อยากจะมีอู่แต่เป็นจังหวะด้วยว่า มีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าที่กอการเกษตรนะฮะ
ครับ
ที่คนมีบุญคุณกับผมเพราะว่า ทางฝ่ายอาจจะทำอู่ไม้ทำก็ทำมีที่แปลงหนึ่งอยู่ข้างๆ สนามไดกอล์ฟ โรงพยาบาลปัญญาเวชสมัยนั้นนะฮะ
อืม อ่าอ่ามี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 ไดคอฟที่นั่นแต่ก่อนนะครับ
อ่า พอดีคาแคร์เขาเขาเลิกไปมันว่าง
ครับ
เจ็ดเก้าก็ให้ผมไปทำ ค่าช่วงค่าเช่าก็ต้องคุยกันละให้บ้างไม่ให้บ้างแล้วแต่
อืม อืมอืมอืม
ก็ก็เริ่มต้นจากนั้นนะฮะเริ่มต้นจากนั้นเสร็จ ทางสนามไดกอล์ฟปัญญเวศก็ขายกิจการโรงพยาบาล
ใช่
ก็มีการพัฒนาที่ต่างๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะแหล่งตอนนั้นเป็นแหล่งร้านอาหารแล้วล่ะตอนนี้อู่อยู่ไม่ได้ละ
อืม อู่ก็ออกมา
เริ่มไม่ได้ผมก็ไปขยายอู่ที่นึง ตรงแยกบ้านเลื่อม
อืม
คือตอนผมทำอู่ที่ที่ปัญญเวศเนี่ย ผมเอาโครงสร้างบริษัทมาใช้หมดเลยนะฮะที่ผมทำมาประสบการณ์มาเนี่ยรูปแบบการ การจัดการห้องพักลูกค้าทะเบียนประวัติหลังซ่อมติดตามโทรตาม
อืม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 
ทำหมดเหมือนบริษัท แต่ค่าใช้จ่ายลงออกไปเยอะ
การบริหารเงินสดหรือ cash budget เนี่ยกลับกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในการบริหารจัดการอู่ที่เป็นความฝันของของเราเอง
อ่า
อืม
ผมก็อยู่ได้ประมาณสักสิบปีเสร็จๆครับ ผมจะสู้ต่อ ตอนนั้นไปขยายอู่ตรง หลังหลังพยาบาลแล้วเนื้อที่มันกว้างมาไร่หนึ่ง
หลัง โรงพยาบาล ครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยมันมีค่าเช่ามาด้วยผมต้องจ่ายตาม step เขาเดือนละหมื่นกว่าบาท เราไปทำโครงหลังคาไปปรับปรุงต่างๆออฟฟิศต่างๆให้เรียบร้อยหมดไปเยอะ เริ่มต้นจากนั้นปั๊บเราก็เริ่มจ่ายเช็ค เช็คเนี่ยคือตอนนั้นสต็อกอะไรพวกมันเครื่องพวกอะไรต่างๆมาก็ค่อนข้างจะ พอสมควร
เอาละสิบปีของความเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆอยากทำเหมือนศูนย์
อยากจะทำให้รูปแบบชัดเจน
มันก็ต้องเปลี่ยน มันกลับมาไหมกลับมามันเป็นอู่ตัวนี้ เลยไหม
เป็นหลังจากนั้นผมจะเอาบ้านเข้าธนาคารต่ออีกรอบนึง
เออ
เมียห้ามไว้
อ่า
คือเอาเข้าธนาคารเพื่อไปเคลียร์เช็คเขานะฮะไม่ใช่ว่าเอามาบริหารนะ ถ้าผมไม่เชื่อเมียผมไม่มีบ้านอยู่
หยุด
ก็เลยไม่เอาบ้านเข้าธนาคารปั๊บเสร็จปั๊บ ก็กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ก็รื้อเอาหมูอะไรออก ไม่เลี้ยงหมู
อ่า จากคอกหมูบริเวณนี้ที่เราเคยเลี้ยงหมูอยู่
เลี้ยงหมู
มีอู่อยู่ข้างนอก
อูแต่ว่าแต่ก่อนบ้านพักเฉย
ครับอะไรเฉยไงอู่อยู่อู่อยู่หลังโรงพยาบาลอ่า
ๆอ่าหลังบ้านในเมือง
คราวนี้กลับมาละมันเหมือนกับมายึดเหมือนหลักพอเพียงไหมอันนี้
หลักธรรมชาติกับพอเพียงกับธรรมชาติเหมือนผมคิดในใจเหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่ผ่านมาเราไปเพ้อเพ้อฝันตัวเลข
วันนี้ ช่างแอดก็ยังคงเป็นช่าง รถยนต์อยู่
ยังเป็นช่างอยู่
ช่างอยู่แต่ผมเห็นว่าช่างแอด ไม่ได้ไปดูแลรถยุโรปละ หรือทุกอย่าง
ทำ ทุกอย่างครับ
ที่นี่ยังคงบริการที่นี่ยังคง เอ่อ เป็นอู่รถที่มีช่างแอดเป็น
อู่รถ
ช่างใหญ่
ช่างใหญ่บริหารจัดการอยู่เพราะ
ดูแลอยู่
ผมจะไม่ไม่เน้นคำว่ายุโรปและอะไรก็ได้ที่มันเลี้ยงชีพได้
อืม
ที่มันเลี้ยงลูกน้องได้ที่มีให้มีอะไรเจือจุนเจือกันได้ในในเนี้ย
บรรดาลูกค้าต่างๆสมัยก่อนเนี่ยทุกคนก็มักจะเชื่อมือช่างอย่างเช่น บี เอ็ม หรือว่าจะเป็นเปอร์โยหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย บรรดาลูกค้าเหล่านั้นรู้ไหมครับว่าช่างแอดเนี่ยกลับมาปักหลักอยู่ที่นี่
ก็พอรู้
พอรู้อยู่
พอรู้
อืม
ครับ
แล้ว พอพูดถึงเรากลับมาปักหลักที่นี่เนี่ยสิบปีพอดี นะประมาณสิบปีพอดี
ประมาณ
สบายใจขึ้น
สบายใจ ผมถ้ารู้งี้ผมมาอยู่นานแล้ว
รู้นะ
จริงเนี่ย
จริงไหม
แต่ก่อนอยู่ในเมืองนะห้องแอร์ไม่ไม่นั่งไม่เย็นเลยนะครับร้อน
ครับ ร้อน
ร้อน
คราวนี้ เพราะไอ้ความล้มเหลวเพราะว่าไอ้ความที่เราล้มทั้งยืนคราวนั้นน่ะมันทำให้เรา หันไปปลูกต้นไม้ใช่ไหมหรือปลูกต้นไม้ก่อนแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ปลูกปลูกมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
นะปลูกไม้ก่อนหน้านี้แล้ว
คือตัวตัวผมชอบไม้นะฮะชอบไม้ชอบบ้านไม้ชอบไม้ ผมมองว่าไม้เนี่ยก็จะโตให้เราตัดได้เนี่ย ใช้เวลา ไม้เกิดจากดินนะฮะ มีความร่มเย็น ถ้าเหล็กเนี่ยมันทำง่ายทำอะไรก็ง่ายเป็นมุมมีฉากเรียบร้อยหมดแล้วไม้เรามาแต่งมาอะไรมันใช่ไหมฮะ เกิดจากดินปั๊บกว่าจะให้เราใช้เนี่ยสามสิบปี
ครับ
หลายปีเรามองผมว่าถ้าผมผมก็ตัดต้นไม้มาเยอะ ผมก็น่าจะแทน ส่วนที่ผมตัดไปบ้างที่ผมทำลายมาบ้าง คิดนะฮะคิดในใจนะฮะประเด็นหนึ่งประเด็นสองคือ หลังจากปลูกแล้วปั๊บเนี่ยมีความผูกพัน
อืม
เพียงผูกพัน ผูกพันต้นไม้ ว่าทำไมเราผมเนี่ยไม่ไม่อยู่กับธรรมชาติให้ไม่ได้ ต้นไม้ในบ้านเนี่ยบางคนว่ามันรกไปผมก็อยู่ด้วยกันได้นะคิดในใจผมอย่างนั้นนะฮะ มีความผูกพันกับต้นไม้
อืม
แล้วมาข้อที่สามว่าปลูกปั๊บเนี่ย ผมต้องตามดูแลต่อเพราะ มันเสียเวลาที่เสียแรงงานไปแล้ว
อืม
มีผูกพันบางครั้งเนี่ยความสุขส่วนเนี้ย ถ้าคนไม่ทำไม่รู้ว่าความสุขคืออะไรนะครับ ต้องต้องมาทำทดสอบดูต้องใช้เวลา ต้องไปคนเดียวนะฮะจึงมีความสุขแต่หลายคนไม่มีความสุข
นี่คือเริ่มต้นเริ่มต้นที่จะพาท่านสมาชิกนะครับไปติดตามดูการปลูกต้นไม้ของผู้ชายคนนี้ เราฟังเรื่องราวของตัวช่างแอดเองนะครับว่าก้าวถึงจุดสูงสุดของชีวิตอย่างหนึ่ง แล้วก็กลับลงมาใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดา
พอเพียง มีพอเพียงธรรมชาติ
แบบพอเพียงธรรมดาธรรมชาตินะครับแล้วยังบอกที่ซ้ำไปบอกว่าถ้าหากรู้มันดีอย่างเงี้ย ไม่ไปหรอกคราวก่อนไม่ได้ฝันอย่างนั้น
มา
ฝันจะเป็นอย่างนี้ซะดีกว่า
ดีกว่ามีความสุขทางใจนะฮะ
ดีกว่านะครับ งั้นเราออกไปดู นะแปลงเพาะชำเล็กๆของผู้ชายที่ปลูกต้นไม้นับแสนต้นครับ ก่อนจะเข้าไปในอู่แอสเซอร์วิส ด้านหน้า จะมีแปลงเพาะชำเล็กๆนะครับซึ่งจะเป็นแปลงเพาะชำที่เตรียม เตรียมเอาต้นไม้เนี่ยไปปลูก ซึ่งถือเป็นกิจกิจวัตรประจำวันของช่างแอดอยู่แล้ว ช่างแอดครับที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยอย่างเช่น ต้นนี้
ครับ
อันนี้เป็น
แล้วพี่กุลครับ
พิกุลหมายถึงเป็นไม้ไทยๆไม้ถิ่น
ไม้ถิ่น
แล้วเป็นไม้ดอก
ไม้ดอกต้นพุ่มไม่สูงมาก
ไม้ดอก พุ่มเตี้ย
พุ่มเตี้ย
พุ่มเตี้ยนะครับแล้วกลิ่นหอม
หอม
ดอกสีน้ำตาลเล็กๆอ่านี่คือพิกุลนะครับพิกุลที่เขาบอกว่า
เล็กใช่ พี่กุลครับ
อ่าคนไม่ค่อยพูด เพราะกลัวพิกุลจะร่วง
อ๋อใช่
พิกุลจะร่วง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยไอ้มีคำบังเพยเกี่ยวข้องนะ
ครับ
นอกจากนี้ เรายังมีทางนู้นนะครับเป็นมะค่าโมง
มะค่าโมงครับ
มะค่าโมงจากนั้นก็จะมีคูน
มีคูณมีติ้ว
มีติ้ว
มีพยง
อ่าพยุงด้วยแล้วก็มีมะขามป้อม
ขามป้อมแล้วก็มี มีมะตูม
มะตูม
ครับ
ข้างหลังผมนี่เป็น
หางนกยูง
หางนกยูง
และประดู่กิ่งอ่อนแล้วก็ชิงชันครับ
ชิงชันก็มีอีก อืม ต้นไม้เหล่านี้เนี่ยเราได้มาจากไหน
นี่ย้อนนะฮะแรกๆก็ซื้อซื้อจากร้านขายต้นไม้ทั่วไปอยากจะปลูกอะไรก็ไปซื้อเอาสมัยก่อนแรกๆกันนะ
อืม แต่วันนี้ต้นนี้คือได้ได้มาแล้วมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้
วันนี้ไปขอแล้วขอจากศูนย์ ไม้ที่อุดรธานี
ที่อยู่บ้านเราก็มีสองศูนย์นะครับก็คือศูนย์เพาะชำกล้าไม้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้อยู่ที่บ้านคำกิ้ง
ครับ
ที่เรารู้จักชื่อเสียงกันมานานแต่อีกศูนย์หนึ่งเป็นศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดอุดรครับอยู่ที่บ้านเก่าน้อยนะครับ
ครับ
อยู่ติดกับแขวงการทางแล้วก็เข้าไปในซอยนิดนึง
ครับ
จะมีจะมีศูนย์เพาะชำอยู่นั่นอีกแห่งบางคนรู้จักแต่ คำกิ้งไม่รู้จักเก่าน้อยนะครับ ช่างแอดครับพอเราเริ่มต้นของการปลูกสักครู่นี้ช่างแอดเล่าให้ฟังบอกว่าการเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้ที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ย ปลูกกันที่วัดถ้ำเต่าอำเภอหนองวัวซอนะครับตอนนั้น การเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้ที่นั่นพื้นที่ยี่สิบเจ็ดไร่เนี่ย
เขียนได้
คิดยังไง
คือแค่อยากให้ร่มเงาให้แผ่นดินนะฮะให้แผ่นดินมีร่มมีเงา
อืมอืม
เพิ่มความร่มเย็นแล้วก็สร้าง มูลค่าให้แผ่นดิน
ครับ
ครับคิดคิดดีคืออย่างนั้นหลักๆ
ยี่สิบเจ็ดไร่ใช้เวลาปลูกนานไหมปลูกกี่คน
ตอนนั้นพนักงานของบริษัทเบนซ์ตอนนั้นไปประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบสิบเศษนะฮะ
หมายถึงว่าตอนปลูกต้นไม้ในช่วงนั้นเนี่ย ช่างแอดเนี่ยเริ่มปลูกกันตอนที่ทำงานอยู่ที่มณฑลเบนซ์มณฑลอุดรธานีนะครับหรือเบนซ์อุดร
บริษัทมนมณฑล ในอุดรครับ
นะครับ ก็พาคนงานพนักงานเนี่ย
น้องๆพวกพวกเพื่อนฝูงพี่ๆอย่างเสี่ยหมูก็ไปด้วย
ครับผม
ตอนนั้นก็ไป
อืม ช่วงนั้นเนี่ย มณฑลเบนซ์มณฑลอุดรเป็นคนชักชวนหรือว่าช่างแอดเป็นคนชักชวนไป
ผมก็ชักชวน
ชักชวนไป
ครับ
เจ้านายก็ไม่ขัด
ไม่ขัดก็จัดรถจัดลาเตรียมเสบียงอาหารให้ไป
เออ เออ
เสี่ยหมูก็ไปด้วย
ครับ
ไปทั้งสองที่ก็มีถ้ำเต่าก็ไปแล้วก็วัดป่าบ้านวัดป่าพระโคกลาดก็ไป
ครับ
วัดป่า
อันนั้นใช้เวลานานไหม
วัดป่าโคกลาดเนี่ยใช้เวลาสองวัน
สองวัน
ครับ
แล้วก็วัดถ้ำเต่าล่ะ
สองวัน
ตอนนี้ต้นไม้ที่เราปลูกตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดที่เราคุยกันนะครับว่า ไปดูไปแอบดูต้นไม้บ้างไหมครับต้นต้นแค่ไหนละ
ไป ก็ประมาณเท่าเท่า
มีไหม
ประมาณนะครับขาขานี่นะ
ประมาณเท่านี้นะ เท่ากับต้นขา
ใหญ่ๆ ต้นขาเรานะขา
ต้นขา
ประมาณการ
ต้นขาคนขาเล็กนะไม่ใช่ต้นขาคนขาใหญ่ <laughs> นะ
เท่าต้นกล้วยไหมนี่ครับข้าวเนี่ยใหญ่ขึ้นต้นนี้
อ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับได้ขนาดนี้ซึ่งถือว่าเป็น
อ่าประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ
เป็นผลงาน ชุดแรกๆ
ที่ที่ที่ชัดเจน
เป็นเป็นชิ้นเป็นอัน
ชัดเจน ครับจากนั้นก็รีบเลย
<laughs> นอก นอกจากการไปปลูกต้นไม้ตามวัด ซึ่งจำได้ไหมมีวัดอะไรบ้างที่เรามีโอกาสได้ไปปลูกกัน
ก็วัดลูกศิษย์หลวงตาที่วัดเลี่ยมพิลึกนะฮะ
อืม
พาลูกน้องไปปลูกที่นี่ก็ไป
ครับ
ก็ตาม สาธารณะทางเข้าวัดต่างๆก็ไป
อืม
ครับ
คือพระวัดป่าบอกจะปลูกป่าตรงไหน
แล้วก็ไปรู้ไปเลยฮะ
ช่างแอดขอให้ได้ยินข่าวเถอะไป
ไป ไปขอรู้
ไปพร้อมกับอะไร
ก็ ลูกน้องก็รถไม่ได้
อ่าบางทีก็มีกล้าไปด้วย
มีกล้าไปด้วย
อุปกรณ์
อุปกรณ์อุปกรณ์เตรียมให้พร้อมเรียบร้อย
ครบเลยนะครับ
ครบครับ
พอปลูกที่ป่าแล้วก็ทราบเหมือนกันก็ว่านอกจากป่าในวัดแล้วเนี่ยยังมีที่สาธารณประโยชน์
ครับ
สวนสาธารณะริมถนน
ริมถนน
เริ่มจากจุดไหนก่อน
ริมถนนนี่เริ่มจากถนนมิตรภาพ
อืม
แถวบนจิตการยางวันนี้เริ่มเริ่มทดสอบทดสอบ
ครับ
ว่าทางราชการทางกรมทางหลวงจะมาตัดไหมทดสอบใจตัวเองก่อนนะคือชั่งใจอยู่
<laughs> เออ
คือรู้อยู่
ครับ
ว่ามันผิดระเบียบ
ครับ
รู้นะฮะแต่พยายามชั่งใจอยู่ว่ามันจะขนาดแบบไหนท่านจะตัดแต่ไม่ว่าท่านนั้นนะฮะ
เออ
ก็เราก็รู้ว่าเราผิดระเบียบอยู่ ปลูกมาปลูกมาเรื่อย จากบนจิตกยางถึงฮอนด้าเป็นพยุงอย่างเดียว
พยุง
อย่างเดียวพยุงอย่างเดียวเลย
ตอนนี้มันเหลือไหมเนี่ย
เหลือเยอะ
เหลือเยอะอย่าไปบอกเขานะ
ไม่บอกไม่บอกคือคือไม่บอกแต่ยังพุกยังดีใจนะว่าทางเจ้าที่ทางกรมทางหลวงก็ตัดหญ้าให้นะ
ไม่บอกไม่บอก <laughs>
ตัดแต่ไม่
ตอนนี้แค่ไหนแล้ว
ก็ประมาณเท่าแขนนะ
เป็นเป็นต้นเท่านี้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ยักผม
พอสูงแค่นี้
ผมสูงแค่นี้ไม่มากเท่าไหร่
อ่าไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วงานที่เป็นเจ้าของอู่ก็ต้องทำลูกน้องก็ต้องดูแล แล้วช่างแอดเอาเวลาไหนไปปลูกต้นไม้แบ่งจัดสรรเวลายังไงครับ
ครับ ตอนเลิกงานประมาณหกโมงแล้วแต่สภาพอากาศถ้าสว่างมันก็ไม่ไปถ้ามืดๆเริ่มมืดก็ออกไป
ก็คือไม่ร้อนไม่แดด
ไม่ร้อนไม่แดดแล้วก็ไม่เป็นเป้าสายตาคนที่จะ เป็น หาว่าผมจะไปปลูกเพื่อเป็นกระทรวงกระแสก็ยังไม่อยากจะเป็นกระแส
อ๋อก็คืออยากจะไปเงียบๆตัวคนเดียว
โดยธรรมชาติ
ก็มีอะไรบ้างอุปกรณ์
ก็มี ถังถุงปุ๋ย
อ่า
แล้วก็มีมีดมีเสียมแล้วก็ไฟส่องตะหน้าอันนึง
อืม ไฟกบ
ไฟกบอันนึง
ไฟกบส่องส่องส่องดูเลย
ส่องดูแลส่องดูแล
ส่องส่องเพื่อปลูกต้นไม้
ส่องดูพื้นที่มันเป็น หลุมเป็นอะไรที่
อืม
ไม่หนาเลย
แล้ว คืนหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงกี่โมงกลับบ้าน
ถ้าบางวันเนี่ยถ้าสภาพดินมันให้นะ การขุดอะไรมันราบรื่นเนี่ยสักสามสี่ทุ่ม
สนุกกับมัน
สนุกกับมัน
พอสนุกพอสนุกมันก็ติดลมไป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 
ถึงจะไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย
นะ
อ๋อ ดึกสุดกี่โมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม ดึกขุดแบบปลูกแบบเบื่อเบื่อ กลับก็กี่โมงเบื่อเบื่อ
ก็ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกลับ กลับบ้านแล้ว ครอบครัวเขาไม่ว่าแหละเขาจะรอกินข้าวเขาจะรอนู่นรอนี่กันอยู่
แฟนผมเนี่ยจะกินข้าวก่อนเลยผมรู้ว่าไปปลูกต้นไม้
เออ
จะกินก่อนเลยแต่มาจะเตรียมไว้ให้ผมต่างหาก
กินเลย ยี่สิบสองปีรวมปีนี้ด้วยนะของการ
ครับ
ปลูกต้นไม้อย่างจริงๆจังๆกับชีวิตตนเองแทบทุกวันเว้นวันป่วยประมาณที่บอกไปแล้ว
ครับ
คิดว่า ยังเดินหน้าปลูกต่ออีกไหมในปีที่ยี่สิบสาม
ไปก็ไปเรื่อยๆฮะ
ไปเรื่อย
จะปลูกตามที่สาธารณะตามโรงเรียนตามวัดแล้วแต่สถานการณ์ เอื้ออำนวย
อืม
ถ้าตามที่สาธารณะแถวนี้ก็รู้สึกว่าจะ ผมรู้สึกนะก็เริ่มจะ <coughs> จะเต็มหน่อย
มันแน่นละ แถวเนี้ยใกล้ๆบ้านของช่างแอดเนี่ย เต็มละ
ๆก็หนองแถวๆเนี้ยก็เริ่มก็เต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เหลืออย่างเดียวคือต้องดูมัน
ต้องดูแลและไปเสริมส่วนที่มันตายไป
อืม
ไปเปลี่ยนพันธุ์ส่วนที่ไม่เหมาะสมกับดินตรงเนี้ยเอาพันธุ์ใหม่ไปเสริมให้มันเต็มพื้นที่ที่ ที่เป็นแนวมันอยู่แล้ว
ปีที่แล้วไปปลูกแถวไหนปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็ไปปลูกอยู่หนองขี้ควายหนองคำกิ้ง ถนนมิตรภาพ แล้วก็ผมทำสองฝั่งนะก็เหลือเยอะอยู่ผมเดินดู
ครับ ยังมีหลายพื้นที่อยู่ แล้วปีนี้เป้าหมาย
เป้าหมายจะมีหนองใหญ่ นี่ผม
หนองใหญ่นี่ขุดลอกมานานแล้วนี่
หนองใหญ่ ผมจะผมไปเดินดูไว้ละผมจะไปแต่งกิ่ง แต่งกิ่งแล้วจัดจัดจัดพื้นที่ตรงไหนมันว่างประมาณสามคูณสามเมตรเนี่ยจะปลูกต้นไม้ ไม้ยืนต้นพวกไม้ประดู่มะค่าพวกไม้ ชันชันอย่างเงี้ย
อืม
จะปลูกพวกนี้เสริมไป
อืม
นั่นหนองใหญ่แล้วก็ขออนุญาตนะจะจะจะผิดระเบียบของทางหลวงหน่อยทางตัดใหม่ จะเบียดเบียดนะ
<laughs> ท่านแขวงการทางครับ
ทางการทาง
จริงๆผมว่าท่านแขวงการทางต้องแวะมาคุยกับช่างแอดแล้วล่ะต้นไม้ก็ปลูกไป
ปลูกไปคือท่านจะตัดก็ตัดไม่เป็นไร
ช่างแอดจะช่วยเสริม อ่า
ผมก็เสริมให้
เสริมให้
ดูแลให้นะฮะ
เออ
ผมปลูกเสร็จเนี่ย ผมต้องตามไปรดน้ำให้นะครับ คือถ้าปลูกเนี่ยผมต้องมา
เดี๋ยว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  ช่างแอดนี่นอกจากจะปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยปลูกหน้าฝน
อ่า ครับ
เทวดาช่วยรดช่วยดูแลสักสามเดือน
ครับ
พอสู่หน้าหนาว ยังต้องดูแลต่ออีกนะ
ต้องไปรดน้ำครับ
ฮะ
ต้องไปรดน้ำ
รดน้ำ
ครับ
เมษาล่ะ
รดครับ
แล้วเมษาเมื่อกี้เนี่ย
รดครับ
รดรดน้ำ
รดน้ำครับไม่รดตายฮะ
แล้วเรารดน้ำเราใช้เวลา ในการรดตอนไหน
ตอน ตอนเช้าตอนเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ตอนนี้ออกเช้าด้วย
เพราะคือผมผมไปส่งแฟนเขาไปทำงานที่โรงที่ที่ขอนแก่นนะฮะ ผมก็กลับมาบ้านก็มาแต่งตัวเขาออกไป
อืม
ก็ประมาณสักแปดเก้าโมงเก้าโมงก็ขับกลับมาบ้านแปดโมงครึ่งก็กลับมา จากตีห้านะตีห้าครึ่งก็ไปส่งแฟน ก็มาหกโมงออกจากเนี่ยก็ประมาณหกโมงก็ประมาณสองโมงครึ่งก็กลับมาถึงนี้ รถไปตระเวนดูตรงไหนมันเหี่ยวก็รถมัน
ช่างแอด ขาดเหลืออะไรมั่งไหมครับบางทีเนี่ยจะมีบางคนที่ ที่รักจะปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่มีเวลา
ครับ
แล้วก็อยากจะช่วย สร้างสร้างป่าสร้างต้นไม้ขึ้นเยอะๆเนี่ยอยากจะ ให้เขาช่วยอะไรไหมหรืออยากทำคนเดียวต่อ
อยากให้ช่วยฮะอยากให้มีแนวร่วมเยอะๆอยากมีแนวร่วมนะฮะอยากให้ถ้าอยากมีแนวร่วมเหมือนกับผมเนี่ย
อยากมีแนวร่วม เออ
คือไม่หวังผลตอบแทนนะฮะ
เออ ช่างแอดบอกว่า อยากจะหาแนวร่วม หาแนวร่วมเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมาช่วยกันปลูกป่า
ครับ
นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของจิตอาสานะครับ ตกลง เจ้ารถคันนี้ มันกำลังจะเป็นตัวแทนของจิตอาสาอย่างหนึ่ง
ครับ
เป็นไปยังไง
คือ อันนี้ขอย้อนนะฮะรถคันนี้เป็นเป็นทรัพย์สินของ
ของทางราชการอ่าทางราชการ
ราชการ เดทางท่านจอดไว้
อ่า
ผมมาบูรณะให้ท่านนะฮะ
เอารถคันนี้อาสาเราก่อน
อาอาสาเอารถคันนี้บูรณะให้
<laughs> อาสาอาสาก่อน อ่าเอามาบูรณะให้
ค่า ค่าใช้จ่ายผมจัดการเอง
ครับ
จัดการเองเพื่อ
แล้วก็ อืมเราก็ช่างเนาะ
อ่า
เราก็ช่างดูแลได้ไม่ต้องเสียค่าแรงแต่อะไหล่เราก็ยังจ่ายอยู่
ครับ จ่ายอยู่
จ่ายอยู่
ครับ
เอาทำอะไร
เอาไว้กรณีที่เราไปปลูกป่าไอ้ไปปลูกต้นไม้แล้วเนี่ย ตามที่สาธารณะเสร็จเนี่ย
อืม
ไปสลับเติมน้ำใส่ถังที่เราพักไว้
อ๋อ
เพราะบางที่มันอยู่ไกลแหล่งน้ำที่เจอรถใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เราถังแดงเอาถังพลาสติกไปวางวางจุดไว้
อืมวางจุดไว้
เรารถเนี่ยไป
ไปเติมเผื่อเราจะได้เอาไปลดมันไอตอนที่มันต้องการ
เติมให้เต็ม อ่าแล้วเราก็เติมเต็มแล้วกลับไปจอดไปที่เดิม
เออ อืม
ครับ
ที่ผ่านมานี่มันมันลำบากในการหาน้ำในการดูแลต้นไม้หิ้วไก่หิ้วไก่นะครับ
มันหิ้วไกลฮะ หิ้วไกล
เรากลับมาเรื่องจิตอาสาอีกหน่อยนึงจิตอาสาที่ช่างแอดพูดถึงหมายความว่ามาจับจอบจับเสียมด้วยกันหรือเปล่า
อ่ามาจับจอบด้วยกัน
เจ้ามากเจ้าน้อยช่างมัน
ช่างมันคือเป้าหมายเนี่ย ให้ต้นไม้เกิดในแผ่นดินไทยมากที่สุดจุดประสงค์แค่นั้นนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าสมมติว่า แนวร่วม หรือจิตอาสามากขึ้นมากขึ้น ถ้า มี เงินหรือปัจจัยอย่างอื่นที่เข้ามาในองค์กร ในนามจิตอาสานะฮะ จะยกให้หมู่บ้านหรือชุมชนหรือกรรมการวัดกรรมการโรงเรียนไปดูแลสมมติมีนะฮะ
ครับ
ดูแลต่อไปเพื่อรักษาต้นไม้ที่ทางกลุ่มจิตอาสาปลูกให้ใหญ่โตขึ้น นะฮะ ทางกลุ่มทางผมเนี่ยจะไม่ต้องการค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถ้ามีคนเสริมก็ยกให้เป็นกองกลาง
อยากใครอยากจะมาร่วมกลุ่มกับช่างแอด
อ่ะ
ก็มา
เป้าหมายคือไม่มีเจ้ามีนายเสมอภาคกันหมด
<laughs> เออ
จุดจุดหลักคือต้องการให้ต้นไม้เปิดเกิดมากที่สุดแค่นั้นเอง แค่นั้น
เอาละ เฉพาะผมมาถึงที่ อู่แอสเซอร์วิส
ครับ
มาถึงพูดคุยกับคนที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดของอุดรธานีเนี่ย เสียงฟ้าก็คำรามบอกผมแล้วบอกว่า ต้นไม้ปีนี้ ได้น้ำแน่นอน <laughs> แน่นอน หลังจากที่อดน้ำมานานเหลือเกินแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณช่างแอดครับคุณบุญจันทร์จำปาทองครับครับนะครับ นี่ก็เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับและยืนอยู่ที่นี่ อยากจะสร้างแนวร่วมอยากจะมีแนวร่วม อยากจะมีคนเหมือนกับช่างแอดหลายๆคนนะ ที่มาเริ่มต้นในการที่จะ ปลูกต้นไม้ เริ่มต้นกันแล้วนะครับ วิสาขบูชา หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันจันทร์นี้แล้ว แม้ว่าปีนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสเป็นแนวร่วม กับช่างแอ้ดอย่างเต็มตัว เราอาจจะแอบ ไปเป็นแนวร่วมช่างแอ้ดด้วยการแอบไปปลูกตรงไหนก็ได้ครับ บ้านเรามันเต็มหรือยังต้นไม้ ปลูกไม่เสียหายครับสำหรับวันนี้ รายการเก็บข่าวมาคุย หยิบข่าวเผ็ดเก็บข่าวร้อนจ้องข่าวใหญ่ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ช่วงของเจาะข่าวความจริง พาท่านมาที่นี่พิสูจน์กับผู้ชายที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดของอุดรธานีครับ